เอ็งมีอะไรจะคุยกับพี่ไว้โจ
พี่ทำทำไมวะฮะพี่ทำทำไม
ทำอะไรวะ
ที่จริงพี่เก่งนะผมเคารพพี่ผมนับถือพี่มากๆแต่ทำไมพี่ทำอย่างนี้วะ
ไอ้โจมึงพูดถึงเรื่องอะไรวะกูไม่เห็นเข้าใจเลย
ผมพูดเรื่องไอ้กาย
ไอ้กายฮะเดี๋ยวนะมึงคิดอะไรของมึงวะก็มึงนั่นแหละที่ไปช้าไอ้เซฟเลยถูกไอ้กายฆ่ากูไม่ด่ามึงก็ดีแค่ไหนแล้วไอ้โจ
คนมันพลาดกันหน้าไม่ใช่หรอพี่แล้วพี่ล่ะพลาดมากี่รอบแล้วไอ้ผมนับไหมว่าพี่พลาดกี่คดีแล้วของไอ้กายของเมียผมของพ่อผู้กองแอนของแพ้ที่ปล่อยให้มันหนีไปได้แล้วของน้องแตมที่เกือบถูกไอ้กายฆ่าล่าสุดของไอ้เซฟจริงๆเป็นหน้าที่ของพี่เว้ยแต่พี่นิ่งเฉยพี่ไม่ทำอะไรสักอย่างศักดิ์ศรีของพี่ไม่มีแล้วล่ะสิ ผมพลาดยังมีศักดิ์ศรีอยู่ผมพูดผิดปะ และเหตุผลที่พี่พลาดเอาเป็นแผนของไอ้กายผมพูดถูกปะ พี่มีอะไรจะบอกผมไหมวะพี่พูดมาเลยเราพี่น้องกันทำไมพี่ทำกับผมแบบนี้พี่ทำกับทุกคนได้ลงคอ
มึงคิดว่ากูอยากทำเหรอวะไอ้โจ มึงรู้ไหมที่กูต้องทำอ่ะ เพราะกูกลัวว่าไอ้โจกูไม่มีทางเลือก และอีกอย่างมันเอาลูกกับเมียกูไปแม่งขู่ว่าถ้ากูไม่ทำตามแผนมันอ่ะมันจะฆ่ากับลูกเมียกู ทุกคดีที่กูพลาดใช่มันเป็นแผนของไอ้กายเรื่องเมียมึงก็เหมือนกันกูหาคนอื่นมารับแทนให้มัน เรื่องที่กูจับคนที่เป็นแพ้ไม่ได้ใช่มันเป็นแผนของไอ้กาย และทุกคดีที่เกี่ยวกับไอ้กายใช่กูทำหมดกูเป็นเบื้องหลังของมันมึงพอใจหรือยัง มึงฟังกูนะ มันสัญญาเว้ยถ้ามึงเลิกอยู่กับคดีเนี่ยมันจะปล่อยมึงแล้วมันจะไม่ฆ่ามึง คนอย่างไอ้กายอ่ะ มึงคิดเหรอว่ามึงจะจับมันเข้าคุกได้อ่ะ คนอย่างมันอ่ะมีเงินมีทุกอย่างซื้ออิสรภาพได้ถึงมึงจะจับมันเข้าคุกได้อ่ะเดี๋ยวมันก็ออกมาได้อยู่ดี
พี่แม่ง ผมสมเพชพี่วะผมพูดตรงๆเลยนะ ทุเรศวะพี่ ต่อให้พี่จะรู้ว่าแม่งลงเอยอย่างเงี้ยหรือไม่จะเป็นอย่างที่พี่พูดเนี่ย เราก็ไม่ควรทำอย่างนี้ไม่ใช่หรอพี่ แล้วพี่กับผมก็ไม่ได้มาคุยกันอย่างนี้ พี่คิดว่าผมเข้มแข็งมากเหรอพี่คิดว่าผมไม่กลัวเหรอ แล้วผมทำอะไรได้ผมไม่ได้ทำแบบนี้ผมก็ได้แค่ทนทนทนแล้วก็ทน ผมทนทำแบบพี่ไม่ได้วะ
เออไงกูมันกระจอกกูมันโง่กูมันยอมคนง่ายกูไม่เก่งเหมือนมึงไง
ไม่เกี่ยวเลยพี่
แล้วมึงจะให้กูทำยังไงวะ
ทำไมพี่ทำอย่างนี้วะ ทำแบบนี้เลยดีกว่า
เฮ้ยไอ้โจ
ผมหันหลังให้ พี่จะได้ไม่ต้องลำบากใจ เอาเลยพี่ยิงผมเลยผมไม่โกรธพี่หรอก
กูขอโทษเว้ยโจกูขอโทษที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้พวกมึงไม่ได้มึงดีกว่ากูทุกอย่าง กูมันเหี้ยเอง ถ้าไม่ใช่เพราะกูอะ ทุกอย่างไม่ไม่เป็นแบบนี้หรอก กูขอโทษเว้ยไอ้โจ
ตัวละคร สถานที่ องค์กร และเหตุการณ์ทั้งหมดที่ปรากฏในซีรีส์เรื่องนี้ล้วนเป็นเรื่องสมมุติ เฮ้ย พี่ตี
หมวดโจ ฉันเสียใจด้วยนะเรื่องหมวดเซฟและสารวัตรตี๋
ผู้กองจะพูดอะไรก็พูดมาเลย ผมไม่ต้องการได้ยินคำที่แสดงความเสียใจ
อ่ะ โอเค คือฉันสงสัยนิดนึงเรื่องคดีฆาตกรรมการตายของหมวดเซฟ
ทำไมครับผู้กอง
คือปกติการตายของเหยื่อทุกรายที่ตายด้วยฝีมือกายจะไม่มีรอยฟกช้ำอะไรทั้งนั้น จะเป็นแค่ชิ้นส่วนในร่างกายหายไปหมด
ผมว่ามันก็ปกติแล้วแหละ เพราะไอ้เซฟมันก็เก่งพอที่จะสู้กับไอ้กายได้ แค่ไปพลาดท่าเท่านั้นเอง
หมวดไม่สงสัยเหรอว่าทำไมการตายของกายไม่มีรอยฟกช้ำเลย มีแต่ส่วนในร่างกายหายไป
อะไรนะหมวด
ฉันไปดูที่ชันสูตรศพมา การตายของกายไม่มีรอยฟกช้ำ มีแต่ส่วนในร่างกายหายไป
นี่หมวดกำลังจะบอกผมว่าในนั้นมีมากกว่าไอ้เซฟกับไอ้กายเหรอ
ใช่ค่ะ และฆาตกรตัวจริงไม่ใช่กาย
อะไรนะ
ว่ายังไงบ้างครับหมวดแซม พวกตำรวจสรุปว่ายังไงบ้างครับ
เรียบร้อยดีครับ ตำรวจสันนิษฐานว่าไอ้เซฟกับไอ้กายอะครับ มันปะทะกันจนเสียชีวิตคู่ครับ แล้วคดีเนี้ยปิดเรียบร้อยแล้วครับ
ดีมากครับ หมวดไปทำหน้าที่ต่อได้เลยครับผม
ฮึไอ้สวะ ตายไปซะ เรื่องจะได้จบจบ
พี่ทำแบบนี้ทำไมครับ
เฮ้อกูทำอะไรวะ
ทำไมอยู่ๆพี่ก็ฆ่าโง่ๆแบบนี้ล่ะครับ
ก็กูอยากฆ่ามันด้วยมือของกูไง
พี่ลืมไปแล้วเหรอครับ ว่าเราตั้งองค์กร SCP นี้ขึ้นมาทำไม ตั้งมาเพื่อเอาชิ้นส่วนร่างกายของคนมาทดลอง SCP แต่ละตัว แล้วก็มีแค่ผมกับพี่เท่านั้นที่สามารถแปลงร่างเป็น SCP ได้ พี่ลืมไปแล้วเหรอครับ
เฮ้ย อย่าพูดมากดิวะ มึงสั่งลูกน้องมึงเอาศพไปเก็บด้วย
พี่กาย เดี๋ยวนี้พี่คิดจะสั่งผมแล้วเหรอครับ
อ้าวเฮ้ย ตอบแทนกันบ้างดิวะ ทำไมมาพูดกันอย่างนี้อ่ะ กูเนี่ยคอยตามเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้มึงมาตลอด และที่ผ่านมาเนี่ยกูก็ปกป้องมึงมาตลอดนะ
<laughs> นี่แหละครับที่ผมบอก คนเราเกิดมามีสมองไม่เท่ากัน ก็เลยทำให้พี่คิดได้แค่นี้ พี่คิดว่าพี่ปกป้องผม พี่คิดอย่างนี้จริงๆเหรอ ไม่ใช่ผมเหรอที่ปกป้องพี่ ไม่ใช่ผมเหรอที่ช่วยชีวิตพี่ ให้พี่มีชีวิตที่ดีอีกครั้ง แต่พี่ดันขัดคำสั่งผม และยังจะสั่งผมอีก เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับพี่กาย ผมจะให้พี่ไปพักผ่อน แล้วผมจะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้พี่
ฮะ จริงเหรอไอ้กู๊ดกูขอบใจมึงมากๆเลยนะเว้ย
<laughs> พี่รอผมแป๊บนะครับ เดี๋ยวผมมา
ให้มันได้อย่างนี้สิวะน้องกู
<laughs> เฮ้อ เวลาที่เราเลี้ยงหมาตัวหนึ่งเนี่ย หมามันจะรู้จักบุญคุณเจ้าของ หมาเนี่ยมันจะไม่มีวันขัดคำสั่งเจ้าของ แต่ผมก็คิดว่าพี่เนี่ยจะคิดว่าพี่จะดูหมา และเอาหมาเป็นเยี่ยงอย่าง แต่ช่างเหอะ ถือซะว่าพี่ไปพักผ่อนแล้วกันนะ <laughs>
ใน เอ็ม ซี ช็อป ดอท คอม ร้านขาย ไอ ดี แท้ Minecraft จ่ายผ่าน TrueMoney หรือ Wallet ก็สะดวก พร้อมระบบสุ่มเอาใจใส่ฟรี ต้องใน เอ็ม ซี Shop เท่านั้น
หมวดโจใกล้ถึงหรือยัง
แต่เย็นผู้กองผมรีบให้อยู่
หมวดคิดว่าฆาตกรตัวจริงมีส่วนข้องกับแล็บนี้ไหม
มันแน่นอนอยู่แล้วผู้กองผมเห็นทุกอย่างเลยมันมีพวกสัตว์ประหลาดที่มันทดลองไว้เต็มไปหมดผมว่าไอ้นี่แม่งโคตรโรคจิตสุดๆเลยเหรอ ไอ้การมันแค่ก้มหัวรับใช้ฆาตกรตัวจริงเท่านั้น ส่วนพี่ตีผมก็สงสารเขานะจริงๆเขาเก่งมากแท้ๆแต่เขาก็โชคร้าย ที่นี่แหละ
ไหนอะหมวด
ตามผมมา ผมต้องจับไอ้ฆาตกรนี่ให้ได้ไม่ว่ายังไงก็ตาม
ว่าแต่คุณไม่เรียกกำลังเสริมเหรอ
ไม่ต้องหรอกถ้าเรียกมาเดี๋ยววุ่นวายเออ
เออ อ้อสวัสดีครับคุณตำรวจ ผมกู๊ดนะครับ มีอะไรให้ผมรับใช้หรือเปล่าครับ ผมเป็น ซี อี โอ ของที่นี่ครับ
ฮัลโหลพ่อกลับบ้านมายัง หนูสอบตำรวจติดแล้วนะ
สวัสดีครับ
นนี่ใครคะ ฮัลโหล
ผมขอตรวจสอบที่นี่นิดนึงได้ไหมครับขอความร่วมมือด้วย
ได้ครับ เชิญตามสบายเลยครับผม
ไปกันครับผู้กอง
หมวด
อะไรผู้กองเป็นอะไร ผู้กอง ผู้กอง
หมวดโจคือมัน ฉันจำเสียงมันได้ เสียงมันทุ้มๆแบบนี้ พูดช้าๆ น้ำเสียงแบบนี้เลย มันคือฆาตกรที่ฆ่าพ่อฉันและภรรยาคุณ
ไอ้กู๊ดซีดีโอที่เราคุยกันเมื่อกี้อะนะ
ใช่
นี่มั่นใจหรือเปล่า
ฉันมั่นใจ
ไม่ผิดตัวนะ
ฉันจำเสียงมันได้ แล้วอีกอย่างที่นี่มันเป็นแลบองค์กรไม่ใช่เหรอ เขาเป็นซีอีโอนะหมวด ยังไงเขาคือฆาตกรและบงการให้กายทำนู่นนี่นั่น
โอเคผมจะไปจัดการมัน
หมวดจะไปตอนนี้ไม่ได้นะ
ทำไมผมจะไปจับมัน
คุณก็เห็นอยู่มันเล่นเกมกับเรา
<laughs> ถูกต้องแล้วครับผู้กองแอน ผมเนี่ยแหละฆาตกรตัวจริงที่คุณต้องการจับกัน มาเลยครับ มาจับเลยสิครับผม <laughs>
ขอบคุณนะหมวดโจ
มันจบแล้ว
ฮัลโหลหมวดเก้าเรียกกำลังเสริมมาเก็บหลักฐานและมาเก็บศพด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวขอรื้อคดีทั้งหมดที่เกี่ยวกับกายด้วยนะคะ ขอแก้อะไรนิดนึงค่ะ หมวดโจ ฉันไปสืบประวัติกู๊ดมา กู๊ดเป็นคนที่มีปัญหาทางจิตตั้งแต่เด็ก แต่ด้วยความที่ฐานะครอบครัวรวยมากๆ ก็เลยส่งกู๊ดไปเรียนที่ต่างประเทศ เรียนจบและเป็นนักวิจัยที่โด่งดัง แต่เบื้องหลังคือเขาฆ่าคนนับไม่ถ้วน แล้วกลับมาที่ไทยก็เอาคนมาทดลองสัตว์ประหลาดต่างๆ และไม่มีเหตุผลที่ฆ่า งั้นฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
ครับ ยังไงขอบคุณมากๆเลยนะครับผู้กอง
ค่ะ
ไอ้ ผมหาตัวฆาตกรได้แล้วนะ ผมขอโทษที่ผมไม่มีเวลาให้ ขอโทษที่ผมไม่สนใจ ขอโทษที่ผมไม่ได้ดูแลคุณ ขอโทษที่ทำให้คุณต้อง
ผู้กองครับ
ว่าไงหมวดเก้า
เอ่อมีคนมาขอพบที่ลานจอดรถครับ
โอเค เดี๋ยวฉันไป
ครับ ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับผม
นี่ใช่คนที่มาขอพบฉันหรือเปล่าคะ